อยากจะเป็น จุลเศรษฐี อยากจะเป็น มหาเศรษฐี อยากจะเป็น บรมเศรษฐี อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา อยากจะเป็น
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิต ชีวิตของเราทุกคนคุณสามารถออกแบบเองได้ จะให้เป็นอย่างไรทั้งในปัจจุบันชาตินี้ และในภพชาติต่อๆไป คุณสามารถออกแบบเองได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ วันนี้ดิฉันสุชาดาระยะอินรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะคุณผู้ชมคะในทุกๆสัปดาห์นะคะ เราจะได้มาร่วมกันค่ะ เปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิต เรื่องราวการสร้างบารมีค่ะ ที่ชนิดที่ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพัน กับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันนะคะ และทุกท่านก็จะได้สัมผัสถึงเรื่องราวที่จะเป็นต้นบุญต้นแบบ และที่สำคัญค่ะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้กำลังใจกับทุกท่านได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรอย่างที่เรานะคะได้เน้นย้ำอยู่เสมอค่ะว่าทุกท่านนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะเราจะได้มาติดตามนะคะ เรื่องราวของนักสร้างบารมีที่วัดพระธรรมกายเกาลูนค่ะ ที่ได้สร้างบุญสร้างบารมีกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในปีนี้ค่ะ ได้สร้างบุญใหญ่กันทั้งครอบครัวเลย กับการเป็นประธานกฐินบรมจักรพรรดิแก้วเกาลูนบุญอนันต์ ขอต้อนรับนะคะ คุณศิริพร ลิมเกรียงไกรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ นี่เป็นนักสร้างบารมีนะคะ ตัวจริงดีจริงที่วัดพระธรรมกายเกาลูนนะคะ ปีนี้เป็นบุญใหญ่ของครอบครัวด้วยที่ได้มีโอกาสรับบุญใหญ่ตรงนี้ก่อนอื่นนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รู้จักเรื่องราวนะคะ ของพี่ศิริพรกันก่อนว่าประวัติส่วนตัวชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์เกิดที่ไหนภูมิลำเนารวมไปถึงความผูกพันกับพระพุทธศาสนาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือ เรียกคุณป้าแล้วกันนะหรือว่าดิฉัน
ได้ค่ะ
คุณป้า เกิดที่ธนบุรีค่ะ
อืม
แล้วก็เรียนหนังสือตอนแรกๆก็ อนุบาลก็ธนบุรี แล้วก็มาย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพ มหานคร แต่ตอนเล็กที่เรียนอยู่นะฮะยังไม่ได้สัมผัสกับ พระพุทธศาสนาแต่ทางครอบครัวเรา ก็นับถือพุทธศาสนา นับถือพระพุทธเจ้า แต่อย่างป้านี่ก็ เรียน หนังสือโรงเรียนคริสตังมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะ
อืม อืมค่ะ
อนุบาลก็คริสตังแล้วก็มา พอมาได้6 ขวบก็ส่งไปนักเรียนประจำก็
อืม
ก็เรียนที่โรงที่นั่นเหมือนกันนะ โรงเรียนคริสตัง
ค่ะ
ค่ะแล้วเรียนไปจนถึงม.5 ม.3 ตอนนั้นม.3 นะจากนั้นก็กลับมา ที่กรุงเทพค่ะ
ค่ะ
แต่ไปอยู่ที่ต่างประเทศต่างชาติต่างจังหวัดนะ
อืม
ก็ อยู่ที่ราชบุรีค่ะเรียนโรงเรียนประจำนารีวิทยาค่ะ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็ไปอยู่ที่นั่นก็ราว15 ปี
อืม
จากเกือบจะ15 10 13 15 ปี ไม่สิ15
15ม3ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ15แล้วก็กลับมา
แล้วช่วงชีวิตตอนที่ไปเรียนโรงเรียนประจำนี่ได้มีโอกาสเข้าวัดทำบุญไม่มีเลย
ไม่มีเวลาทุกครั้งที่วันเกิดของเรานะฮะ คุณแม่ก็ตักบาตรให้อย่างเดียว
อื ม
ทุกๆเดือนทุกๆปีวันเกิดของเรา <coughs> และเดนพอหลังจากนั้นก็ไปเข้าไปอยู่ที่กรุงเทพ ไปเรียนนั่นโรงเรียน Holy ค่ะ Holy เรียน Secretarial Course แบบเรียนเลขา
ค่ะ
แต่ไปอยู่ที่นั่นได้3อยู่เป็นโรงเรียนนั่นเหมือนกันค่ะโรงเรียนคริสตัง
อืม
แล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่ก็มีค่ะมีที่เวลาเรากลับมาเนี่ย คุณแม่เขาก็บางครั้งก็พาเราไปทำบุญอะไรเงี้ยแต่
อืม
การทำบุญนั้นเราแบบว่าโอ้เราทำไปตามคุณแม่
อือหือ
แต่ความรู้สึกที่นั่นไม่มีว่าจะเลื่อมใสหรืออะไรแต่แค่ว่าโอเคเราเคารพ
อืม ไม่ให้ทำก็ทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วพอ จาก เรียนโฮลี่นะคะ เรียนได้3 ปีแต่ยังไม่จบ3 ปีแล้วก็ แต่งงานค่ะ
อืม
แต่งงานกับ แฟนที่เป็นคนฮ่องกง แล้วก็จากนั้นก็ตอนอายุ19ค่ะแต่งงานตอนนั้น แล้วก็พอเรียนจบเรียนหมายถึงว่า เกือบจะจบแล้วก็แต่ก็ไม่ได้จบ แล้วผลที่สุดก็เลยไป อยู่ที่มาแต่งงานที่ฮ่องกง
ค่ะ
ค่ะพอหลังจากนั้นแต่งงานพอแต่งงานได้ ปีแรกก็มี นั่นนะลูกชายคนโต
อืม
ตอนนั้นก็พอคลอดเข้ามาตอนนั้นก็อายุ20ค่ะแล้วจากนั้นมาก็คลุกคลีอยู่กับลูกแล้วก็การทำบุญมันไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่า ทางนู้นตอนแรกเราคิดว่าทางนู้นเอ๊ะทำไมยังแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่เห็นมีวัดเลย
อืม
ทำไมไม่เห็นมีวัดแล้วแต่ตอนนั้น คุณแม่เขาก็พาเวลา เขาก็ เราก็แปลกใจที่ว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นมีวัดเลยแล้วก็โอเค ทำอย่างที่คุณแม่เคยทำก็คือ นิมนต์เขาเรียก อัญเชิญ
ค่ะ
พระพุทธรูปมาที่บ้าน
อืม
แล้วก็เราก็สวดธรรมดา
อืม
แบบไม่มาสวดธรรมดาแล้วเสร็จแล้วพอหลังมาจากนั้น ก็มี ลูกชาย3 คน
ค่ะ
ลูกชาย2ลูกผู้หญิง 1แล้วตอนนั้นก็พอ
อืม
ก็คลุกคลีกันไปคลุกคลีมาแต่พอมาเมืองไทยกลับมาเมืองไทย
ค่ะกลับมาเมืองไทย
ค่ะคุณแม่เขาก็ปกติแล้วเขาก็จะพาไปไหว้พระกันหรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่ตอนนั้นก็เหมือนกันไม่มีความรู้สึกว่าที่ได้สัมผัสโดยแท้จริง
อืม
เราก็เลย โอเค follow ตามคุณแม่ไปอะไรเงี้ย แบบ เวลากลับไปเมืองไทยครั้งหนึ่งเราก็ไปทำบุญครั้งหนึ่งแบบทำบุญแบบธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
แล้วพอที่สุดก็พอมา เริ่มมี ในระหว่างนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปวัดมาอยู่ที่ฮ่องกงไม่มีเราก็นึกว่าอย่างที่ว่าเราไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่ามีวัดตรงไหนหรือเปล่าค่ะ
มีวัดตรงไหนใช่ค่ะ เราก็ยังนึกเลยนะว่าเอ๊ะทำไมฮ่องกงไม่มีวัดเลยโอเคแล้วก็โอเคเราไม่ได้คิดอะไรมากพอที่สุดพอมามี
อืม
ลูกชายคนโต แต่งงานแล้วก็มีหลานคนโต ตอนนั้นอายุ 48 แล้วเราก็เริ่มก่อนที่จะ48นะก็ตอนนั้นก็กลับมา
ค่ะ
ที่
กลับมาที่ฮ่องกงเมืองไทยอาค่ะ
เมืองไทย ไม่กลับมาที่ฮ่องกงเสียกลับมาเมืองไทยไปเยี่ยมคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วผลที่สุด ก็ วันนั้นพอดีอาทิตย์ต้นเดือนเราก็ไม่ทราบนะฮะตอนนั้นเกือบจะอาทิตย์ต้นเดือนก่อนวันนั้นวันหนึ่ง ก็เห็นในที่โทรทัศน์ฮะ เห็นหลวงพ่อครั้งแรก แบบ ศรัทธาท่านมากคือแค่ว่าเอ้ยท่านผิวพรรณทำไมท่านผุดผ่องอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แล้วเห็นโดยเฉพาะเห็นผู้คนนะฮะโอ้ทำไมมากันเยอะเลยแล้ว ใส่เสื้อสีขาวอะไรเงี้ยคุณแม่บอกอ๋อเธอเนี่ยฉันจะไปวัดพรุ่งนี้เธอไปสิพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ต้นเดือนพอดีโอเคโอเคไป
หมายถึงว่าคุณแม่เปิดโทรทัศน์สถานี
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเข้า DMT ทุกว่าเป็นตอนนั้นเขาเข้าแล้วค่ะ
อื มค่ะ ค่ะมีจานดาวธรรม
ท่าน ใช่ค่ะท่านพูดได้ว่าท่านเป็นผู้นำบุญให้พี่ให้ไปป่า
เปิด อ
แล้วพือวันนั้นวันรุ่งขึ้นรู้สึกวันรุ่งขึ้นใช่ค่ะ
ม
ท่านก็พาไปแล้วก็เราจะนั่งข้างหลังเลยนะ แล้วสวดทำอะไรอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วมาถึงครั้งตอนที่หลวงพ่อ ธัมมชโยท่านให้พรแบบว่า ถึงจบแล้วค่ะอรหังสัมมากันมา
ค่ะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิแล้วก็พุทโธเมนาโถ
อืม
พระพุทธเป็นที่พึ่งของเราน้ำตาไหล
อืม
น้ำตาไหลแล้วขนลุกนะ
ค่ะ
แล้วพอมาพูดครั้งที่สองอีกสวากขาโต
ค่ะ
ก็พูดไปสวากขาโตแล้วก็เอาอีกน้ำตาก็ไหลอีกแล้วมาครั้งที่สามก็สุปฏิปันโนพอสวดก็พูดอย่างเงี้ยพอน้ำตาไหลแล้วยังแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมนะ
อืม
เราถึงมีความรู้สึกอย่างนี้เพราะว่าไม่เคยมีอย่างนี้มาก่อน
ไม่เคยมีแม้ว่าเราเคยที่จะไปทำบุญในแต่ละที่
ไม่เคยมี
ก็ยังไม่เคยรู้สึกอะไรที่มันเข้าไปในจิตใจของเราหรือว่าสัมผัสใน
ไม่เคย no
ความสุขกับพระพุทธศาสนาถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพอเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับตัวเองแล้วถามตัวเองไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา
ก็ไปถามพี่ชายเพราะพี่ชายเขาเคยบวชแล้วเขาเป็นคนวันนั้นเขามีคุณแม่กับพี่ชายเข้าไป
ค่ะ ค่ะอืม
แล้วแม่พี่ก็บอกว่าพี่ป้าไปถามเขาบอกว่าทำไมเลยทำไมเขามีความรู้สึกอย่างนั้นเขาบอกอ๋อเป็นเพราะชาติก่อนชาติแล้วชาติก่อนเคยสัมผัสอย่างนี้แล้วทำไมแล้วเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเราปลื้มด้วย
อืม
จากนั้นก็เลยอ๋อ ชาติก่อนเราเดินทางมาแต่เรายังไม่เข้าใจอะไรนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็กลับไปแล้วก็เริ่มทันทีแต่ตอนก่อนนั้นที่อยู่ที่เมืองที่ฮ่องกงเราก็ยังคงเนาะไหว้เจ้าอะไรพวกนี้
อืมทำตามประเพณีแถวนี้
แล้วก็เชื่อใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นก็แบบว่าเราก็มีไหว้พระพุทธด้วยมีไหว้พระพุทธ
ค่ะ
นับถือหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่พอหลังจากนั้นตอนนั้นก็ยังเข้าอยู่แล้วพอที่สุดพอกลับมาเราก็เริ่มนั่งแต่มีใจที่ว่า แบบ กลัวเหมือนกันนะไม่ใช่กลัวนะเพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังคง ไหว้เจ้าอยู่ แต่ไหว้เจ้ามันเหมือนกับว่าของเขานะมันเหมือนกับมีอะไรอย่างหนึ่งที่ทำให้เรา ไม่อยากจะไป
อ
ไม่อยากจะกลับืไปที่นั่นอีกแล้วแต่ก็พยายามแต่ไม่ทราบว่าจะทำยังไงแล้วผลที่สุดก็โอเคพอกลับ
ม ค่ะ
มาแล้วก็ ไปหาวัดธรรมกายค่ะ
อืม
พี่ชายก็บอกเนี่ยอยู่ที่มีนะแล้วเขาก็หาที่อยู่ให้
ค่ะ
พอจะหาที่อยู่ให้แล้วเราก็ เดิน นั่งรถ MTR
ค่ะ
ที่บ้านอยู่ที่ไซกงค่ะ
ค่ะ
ที่บ้านอยู่ที่ไซกงแล้วก็ ไปฝั่งฮ่องกงแต่ทราบว่าไปมีอยู่ที่ฝั่งฮ่องกงแต่ก่อนที่จะไปก็โทรศัพท์มาถามพี่ถามน้องต้อยนะคะ
อืม ฮ่องกง
น้องต้อยแล้วบอกว่าวัดอยู่ที่ไหนเขาก็บอกที่ให้
อืม
แต่เราพอถึงที่นั่นเราก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเพราะมันไกลจากที่
<chuckles>
MTR เราก็เดินไปอีกข้างหนึ่งพอเดินไป
ค่ะ อ่าใช่เพราะมันต้องเดินลัดตึกเข้าไป
ใช่ ใช่ค่ะเดินอีกข้างหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมไม่มีนะที่อยู่ของที่พี่เขาที่น้องเขาให้ แล้วเราก็เอ๊ะมามองเอ๊ะทำไมเอ๊ะมันก็ใช่นะ พอเลยว่าอ๋อลองไปดูข้างนู้นข้างนู้นพอดีเลยไปเห็น
อืม
ไปเห็นแล้วก็ เห็นพอก็ขึ้นไปคุยกับพี่กับน้องเขาโทรศัพท์ตอนก่อนนั้นก็โทรศัพท์ไปถามเขาก่อนว่าอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยนะคะแล้วเขาก็ถามเขาเหมือนกันว่ามีบวชพระไหมอะไรเงี้ยเขาบอกไม่มีถ้ามีต้องไปวัดใหญ่แล้วถ้าเมื่อืไหร่ต้องมาบวชสามเณรได้โอเคพอไปถึงที่นั่นเสร็จแล้วก็ได้ไปพบกับหลวงพี่จำไม่ทราบลืมไปแล้วฮะหลวงพี่ตอนนั้นที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่
อืม อ ม
แล้วพอไปจากนั้นหลังจากนั้นแล้วก็กลับมาแต่หลวงพี่แล้วก็มาคุยให้หลวงพี่ทราบว่า ตอนนี้เรามีปัญหาที่ว่าเราตอนนี้ไหว้เจ้าอยู่แต่ทำยังไงที่จะทำให้แล้วเขาก็ท่านก็ถามว่าทำไงอะไรเงี้ยแล้วก็บอกท่าน
อืม
แล้วท่านบอก ไม่ต้องทำแล้วนะบอกไม่จำเป็นจะต้องทำบุญไม่จำเป็นต้องทำเยอะถึงขนาดนั้น
อืม อืม
เพราะว่า พูดได้ว่าเราหมกมุ่นนะฮะ
ค่ะ
หมกมุ่นแล้วเขาว่าอะไรเราก็ทำอย่างนั้น แต่มานั่งคิดนะที่บอกเอ๊ะทำไมนะ ทำไมเราถึงแบบว่า เริ่มมีพอมาที่วัดแล้วก็เริ่มมีนิดๆนะ ที่ว่า เราสามารถที่จะนั่นนะแบบไม่กลัวแล้วไม่ค่อยกลัวแล้ว
อืม
แล้วท่านก็เลยบอกว่าท่านให้ รูปหลวงปู่
ค่ะ
บอกว่าไม่ต้องกลัวถ้ามีหลวงปู่นี่แล้วขอหลวงปู่ขอให้ผ่านพ้นกับวิบากกรรมที่เรามีอยู่กับเขา
อืมๆ
พอกลับไปก็ไปนั่งสมาธินะคะ
ค่ะ
นั่งสมาธิแล้วคุณแม่เราก็มี คอนเน็กกับคุณแม่ครับ ว่าคุณแม่เวลาไปวัดมาวัดทีเราก็ถามว่าเป็นไงนั่งสมาธิเป็นไงเราก็บอกเอาบุญมาฝากอะไรเงี้ยเพราะว่าท่านเป็นกัลยาณมิตรให้พี่ให้ป้าแล้วก็พี่ชายก็ด้วย แล้วพอที่สุดจากนั้นนะ พอกลับไปเราก็นั่งสมาธิแต่ตอนนั้นไม่มีใครสอนนะนั่งสมาธิแต่ทราบว่าต้องสัมมานะสัมมา
ค่ะ อืม
แต่เราไปแบบเคร่งเกินคือว่า
อืม ตึง
ตึงใช่เนี่ยตึงโอเค
<chuckles>
ตึงต้องขออภัยนะภาษาไทยไม่ค่อยเก่ง
<laughs>
<laughs> แล้ว รู้สึกนั่นนะนั่งสมาธิเราคิดว่าโอเคตอนเช้าสวดมนต์สวดทำวัดเช้าจะต้องห้ามเกิน12โมงแต่บางครั้งเพราะว่าตอนนั้นมีหลานแล้วก็เลี้ยงหลาน แล้วเสร็จแล้วผลที่สุดก็เลยรู้สึกเครียดพอผ่านไปแล้วตายแล้วเรายังไม่ได้นั่งสมาธิเลยเรายังไม่ได้สวดมนต์เลยเนี่ย
อืม อ๋อ
แล้วก็มันพูดให้คุณแม่ฟังคุณแม่ก็บอกก็ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้พูดอะไร แล้วมาทำอย่างนั้นไปปีหนึ่งเกือบจะปีหนึ่งแต่ตอนนั้นในระหว่างนั้นที่ครอบครัวของป้านะฮะ ทางครอบครัวเขาแอนตี้
อ๋อยังไม่เข้าใจ
เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมใช่ค่ะบอกเอ๊ะทำไมนะทำไมถึงจาก ไหว้เจ้าแล้วเอ๊ะทำไม มียังมาอีกศาสนาหนึ่งอีกลัทธิหนึ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวบอกไม่ใช่นะฉันเป็นคนไทยบอกฉันเป็น
อืม อืม
พุทธศาสนา
อืม
พุทธชน
พุทธศาสนิกชนค่ะ
พุทธศาสนิกชน เรานี่เป็น ประเพณีของเราอย่างนี้ก็คือว่าตอนนั้นพอดีกฐินด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นครั้งแรกที่ทางวัดเขาก็ให้ซองมาเขาบอกเอาไป
ค่ะร่วมบุญกฐิน
เราก็ดีใจว่าโอ้จะได้นะแต่พอลูกเห็นนะลูกชายเห็นท่านบอกแม่ ทำไมเหรอหลงไหลอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่เราก็แบบว่าคองแบบว่าคล้ายๆว่าเราก็ คิดว่า มันที่เขาพูดเนี่ยมันไม่ถูกอะกลัวแล้วเราบอกไม่ใช่นะที่จริงเราก็เป็นคนไทย เราก็มีพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งแต่มาตอนนี้ฉันคิดว่าฉันเดินทางถูกแล้ว
อ
แล้วก็ทุกคนก็
ืม
แอนตี้
อืม
แฟนก็ไม่ชอบแฟนก็เลิกแล้วก็มันเหมือนกับว่าเรายืนอยู่ที่หัวมุมห้อง
ค่ะ
แล้วเรา ว่าเขามีทุกข์แต่ไม่ทราบจะไป
อืม หาใคร
ปรึกษาใครแต่เราก็คงโอเคไปวัดทุกวันไปวัดทุกอาทิตย์
ค่ะอืม
ไปวัดทุกอาทิตย์แล้วไปจนถึงแฟนก็ไม่ชอบบ่นแล้วก็บ่นนะแบบว่าแบบแอนตี้ไม่อยากให้เรา
อืม
มาทำอย่างนี้หรือว่าเอ้ย มาวัดนี่มันจะเป็นอะไรหรืออะไรเรื่องพูดเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง แล้วมาผลที่สุดก็เลย อธิษฐานพอเริ่มต้องทำอย่างเงี้ยไป หมายถึงว่าตอนนั้นที่เข้าวัดใหม่ก็เหมือนกันยังมีบ้างแต่ทำไม่เป็นเงี้ย
ค่ะ
เพราะยังไม่ได้คุยกับหลวงพี่ที่จริงๆจังๆเลย
อืม
แล้วมาผลที่สุดก็ อธิษฐานขอให้หลวงพ่อ หลวงปู่ เพราะว่าทำไปทำมาเราบอกเอ้ยหลวงปู่นี่เราก็นับถือตั้งแต่เด็กๆคุณแม่ก็นับถือตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยก็เลยว่าขอท่านบอกว่าขอให้ลูก
อา ค่ะ
ครอบครัวของลูกเข้าใจและขอให้สามีเข้าใจ ตัวเรา
อืม
แล้วแฟนก็ยังว่าบอกฉันก็สงสัยนะเขาพูดว่าฉันสงสัยที่วัดมีอะไรดีเหรอ
อืม <chuckles>
เขาบอกถึงว่าอ๋อมีผู้ชายอะไรเนี่ยบอกเขาบอกว่าอย่าพูดอย่างนี้มันไม่ดีอะไร
อืม
ไม่มีฉันก็ไป ทำบุญอะไรเงี้ยแต่เขาพอพูดถึงทำบุญนี่เขาจะ
อืม ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ เราจะทะเลาะกันบ่อยก็เรื่องนี้แล้วมันเลยทำให้เราหนักใจด้วย
อื ม อืมอืม
และการนั่งสมาธิของเราก็ยังทำยังไม่ได้แต่พอทุกครั้งพอตอนเข้ามาวัดแล้วนะพอตอนหลังจากนั้น
อา ค่ะ
พอเข้ามาวัดแล้วก็ทุกครั้งทุกอาทิตย์แล้วเราครึ่งเดือนทุกอาทิตย์ก่อนนะทุกอาทิตย์ก็มาวัดแต่บางครั้งแบบทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิเนี่ย เราพยายามแบบทำแบบ เจาะแบบคือหมายถึงอะไรอ่ะ
จดจ่อกับการนั่งสมาธิเกินไป
จดจ่อเกินไปใช่ค่ะ แต่ก็แปลกใจเหมือนกันนะที่ว่าเอ๊ะสิ่งใดที่เรามีความ แบบว่าไม่เข้าใจอะไรเงี้ย หลวงพ่อท่าน
สอน
สอนให้เราก็ยังมานึกว่าเอ๊ะทำไมท่านรู้ว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม อืมอืมอืม
แล้วเราก็ พี่ป้าก็ นึกถึงหลวงปู่บอกขอให้เนาะแฟนเข้าใจเนี่ยแต่ก็เขาก็ยังคงไม่จงมาถึงครึ่งปี
ค่ะ
มีสร้างพระใช่ไหมฮะ
อืมสร้างองค์พระ
มีหล่อ
ประจำตัว
ใช่ค่ะหล่อหลวงปู่
ค่ะ อ๋อหล่อหลวงปู่ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ บอกแฟนเหมือนกันบอกว่าเนี่ยอยากจะทำ เพราะว่าตอนนั้นพอดีลูกชายก็ ไม่ค่อยมีสถานะมีปัญหาเราคิดว่าอาจจะไป ทำสร้างวัดพระ ให้ลูกชาย และผลที่สุดก็โอเคเขาว่าฉันก็จะมาด้วย
อืม
แต่เราพอรู้ว่าก็ใช่ค่ะใช่
ครั้งแรกเลยที่เขาจะตัดสินใจมา
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นนะโอ้ดีใจมากเลยวิ่งไปที่ครัว ขอบคุณหลวงปู่ครับขอบคุณหลวงปู่ครับผลที่สุดสิ่งที่โยมที่ป้าอธิษฐานไว้นะท่านให้
อืม
แล้วก็ผลที่สุดก็นั่นนะ ละแต่ว่าก่อนนั้นก็ ก็ already ไม่ได้ไปทางนู้นหมดแล้วเพราะว่าทางนู้นก็อยู่ดีๆเขาก็ไม่เอาเราอะไรเงี้ยแต่ก็เลยมาตั้งหน้าตั้งตา
สร้างบุญสร้างบารมีที่นี่
สร้างบุญทำไมที่นี่ใช่ค่ะ แต่นั้นก็ประหลาดเหมือนกัน ก่อนนี้เราที่เราจะมาเรายังบอกจะทำไง
อืม
เราก็และก็ขอหลวงปู่ขอย้อนกลับนะขอหลวงปู่ที่สิ่งที่อัศจรรย์นะขอหลวงปู่หลวงปู่ขอให้ช่วยให้เราผ่านพ้นกับวิกฤตนี้ เพราะว่าคนนี้เขาพยายามที่จะมาตื้อให้เรากลับไปเนี่ย แล้วทำไปทำมาก็มันเหมือนกับว่า เขาโทรศัพท์มาบอกป้ามาบอกว่าเอ๊ะทำไมอะไรเงี้ยป้าเราบอกว่าอ๋อเราไม่ได้บอกว่าเราจะแยกไหมเขาพูดมาเองบอกเธอไม่ต้องมาแล้วนะ
อืม
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเธอไม่ต้องมาโอ้ถึงวันนั้นนะโอ้โห เลยทราบว่าแบบว่าเข้าใจว่า หลวงปู่ท่านช่วยให้ว่าปัดสิ่งที่เป็นมารใช่ใช่ค่ะ
อืม ปัดสิ่งที่มันไม่ใช่ ให้ที่รบกวนใจในการสร้างบารมีของเราออกไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพอคุณพ่อบ้านได้มีโอกาสมาวัดพระธรรมกายเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกก็ยังแอนตี้อยู่ค่ะเพิ่งมาพูดได้ว่า
ค่ะ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาเห็นว่าเราทำบุญเนี่ยเขายังไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นว่าอยู่ดีๆต้องเอาเงินไปให้อะไร
ค่ะ ยังไม่เห็นพิธีกรรมค่ะ
ยังไม่เห็นยังไม่ค่ะเขาก็ ตอนนั้นวันนั้นแต่พอถึงวันนั้นที่ว่าจะ พาเขามาเข้าวัดนะฮะ
ค่ะ
ก็เขาก็มาหลวงพี่จำได้หลวงพี่เจตท่านอยู่เพราะท่านพูดภาษาอังกฤษเป็นแต่แฟนป้าพูดภาษาจีนภาษาจีนกลางแล้วแต่ภาษาอังกฤษเขาเป็นภาษาของเขา
อืม ค่ะ
เขาเป็นลูกครึ่ง แล้วก็มาถามท่านเขาก็พูดแบบตรงไปตรงมาแต่เราก็รู้ว่าขนบธรรมเนียมของไทยเราจะต้อง
อบน้อม
ออบน้อมอะไรใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าเขาก็อยากจะรู้นะว่าภรรยาเขาเนี่ยมาวัดมาทำไม
<laughs> มาวัดทำไม <laughs>
มาวัดทำไมแล้วเสร็จว่าแล้วเขาบอกแล้วท่านบอกว่า แล้วเขาก็พูดกับตัวเขาเองเขาบอกว่า เขาไม่เชื่อคน
อืม
เพราะว่าเขาเดินคนหลอกมาแล้วก็คือหมายถึงว่าผู้หญิงคนที่ว่าไหว้เจ้าเนี่ย
อืม อืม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 
แล้วเขาก็เลยบอกว่า พระเขาเป็นว่าพระสงฆ์
อืม
ใช่ เคารพพระสงฆ์ใช่ไหมแต่ ท่านก็เป็นมนุษย์
อืม
ก็คือว่าเขาก็ เอะใจอะ
ค่ะ
เอะใจแล้วเสร็จผลที่สุดก็โอเคท่านก็เลยบอกไม่เป็นไร ป้าก็กลัวว่าแหมจะแบบเหมือนกับเนี่ยนะลบหลู่ท่านอะไรเงี้ย
อืม
แล้วท่านก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยให้เขาพูดไปดีเขาที่ให้เขาพูดไปโอเคพอหลังจากนั้นท่านเขาก็
อืม
แปลกประหลาดเขาก็นั่นนะบอกฉันก็จะทำ สร้างองค์พระองค์หนึ่งรูปหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็ตั้งแต่นั้นเป็นครั้งแรกที่เขาทำบุญกับวัดธรรมกาย
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นมา เขาก็ยังคงมาวัดแต่เขามาวัดนะฮะแต่เรื่องที่เขาว่าทำบุญนี่เขายังเอะใจแต่เขาไม่เคยว่าห้าม
อ
แต่เขาก็ยังแบบว่าเอ๊ะทำไมต้องอะไรมาทุกๆอาทิตย์อะไรเงี้ยโอเคผลที่สุดก็เขาก็มาอยู่ที่ฝั่งฮ่องกงตอนนั้นเราอยู่ฝั่งฮ่องกงตอนนั้นเรายังไม่แยกมาที่ฝั่งเกาหลี
ืม ค่ะ อืม
พอหลังจากนั้นมาเขาก็มาทุกอาทิตย์เหมือนกัน
แล้วอะไรที่ทำให้เขารู้สึกเขาเรียกว่าคลิกกับการเข้าใจว่า ทำบุญเป็น ต้องว่าอย่างนี้ทำบุญเป็น
ก็มาย้ายมาอยู่ที่นี่ค่ะ
ตอนนั้นก็คือทำเพราะว่า คุณศิริพรมาก็เลยตามมาแต่ยังไม่ได้เข้าใจมากแต่ก็ไม่ได้ห้าม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตาม ไม่เข้าใจ ค่ะ
อะไรที่ทำให้
เขาก็มีห้ามค่ะเขาก็มีห้ามมาแค่ว่า
มีห้ามไม่ให้ทำเยอะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ขัดการมาวัด
ไม่ เขาก็มีบาง
ซะทีเดียว
มันเป็น อารมณ์ของเขาบางครั้งบางครั้งเขาก็เวลาถ้ามันมาเห็นบ่อยเขาเห็นบ่อยเขา
อ่า บางครั้งก็ไม่ว่า บางครั้งก็ว่า
ใช่ค่ะบางครั้งเขาเห็นเรามาบ่อยเอ๊ะมาบ่อยทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามีความเชื่อมั่นเพราะว่าตั้งแต่พอเข้าวัดธรรมกายนี้รู้สึกชีวิตก็เปลี่ยนไป
อืม อืม
หมายถึงว่าเรา happy หน่อย
อืม
เรามีความเหมือนกับว่า มีอะไรยึดเหนี่ยวค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้ไปวัดมาไม่ได้ไปวัดไม่ได้ทำบุญอะไรมาเลยมาตั้งตอนนั้น43ตอนนั้น19
20กว่าปี
30นะ20 กว่าปี
20 กว่าปีที่ไม่ได้แบบ มีโอกาสมาสร้างบุญเลยไม่ได้ทำบุญเลยมันก็เหมือนกับชีวิตไม่มีหางเสือเนาะไม่มีเป้าหมายอะไรที่จะ
ใช่ค่ะไม่มีเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดินไปในทิศทางว่ายังไม่รู้ว่าจะเดินไปในทิศทางไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่เวลาเราทำบุญเนี่ยเขาก็จะไม่แบบว่าให้เท่าไหร่ทำเท่าไหร่ไม่เพราะว่าพี่เป็นคนจัดการเองแต่เวลาเราไปถวายเราไปถวายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกให้เขาเนี่ยแต่เขายังไม่อินเหมือนกับว่า
อ๋อ อืม
step แรกเขายังเดินอยู่
อ่าค่ะ
เขายังไม่รู้จักนี่เนาะไป
ไปยังไง
เหตุใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราผลที่สุดโอเคแล้วหลังจากนั้น ก็ เรายังเขาก็ได้รับทำบุญ ทอดผ้าป่าด้วยกันอะไรเงี้ยมีรูปถ่ายเขาก็หมายถึงว่าเขาก็
อืม
accept บ้าง
อืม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 
แต่เขาใช่ค่ะแล้วก็ผลที่สุดก็เลยพอวัดพอหลวงพี่อิฐใช่ไหมท่านก็ แบบบุกเบิกวัดธรรมกายเกาลูนวัดตอนนั้นภาวนาเกาลูน
อืม ค่ะ
ก็ตามท่านมาด้วย
อ๋อค่ะ
ตามท่านมาด้วย แล้วพอมาถึงก็เขาก็รู้สึกอินหน่อยแหละเพราะว่าเขา
ค่ะ
พูดได้ว่าเขาจะถูกดวงกับหลวงพี่ อิฐ
อาจจะถูกจริต
ถูก
<laughs> เขาเรียกว่าถูกจริตนะคะในการที่จะพูดคุยธรรมะหรือว่ามีความเข้าใจ
ครับถูก ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแต่ธรรมะเขาก็ไม่รู้นะฮะ
ไม่รู้
ยังไม่รู้เลยเขารู้แค่ว่าทำบุญอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะค่ะ
แต่เขาก็มีความไม่ใช่ว่าศรัทธาแต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ทราบความรู้สึกของเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วพอที่สุดโอเค ก็ไปอยู่ที่นั่น รู้สึก2 หรือ 3 ปี 2-3 ปีแล้วเขารู้สึก เปลี่ยนไปก็คือว่าอ่อนหน่อย
อืม
อ่อนบ้างอะไรเงี้ยฮะแต่ทำบุญนี่เขาก็ยังคงนั่นนะฮะบางครั้งก็มันแล้วแต่ว่าเวลา
อืมนะ
เขาบางครั้งก็เอ็น
โอ้โหต้องบอกว่าเรื่องราวกำลังเข้มข้นกำลังดึงพ่อบ้านเข้ามานะคะแต่ว่าต้องพักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวมาฟังเรื่องราวกันต่อว่าคุณศิริพรเนี่ยจะมีวิธีในการโน้มน้าวให้พ่อบ้านนะแล้วก็ทุกคนในครอบครัวเนี่ยมาร่วมงานบุญมาสร้างบารมีจนปีนี้นะคะได้ตัดสินใจเป็นประธานกฐินได้อย่างไรต้องพักกันสักครู่แล้วก็ติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ใช่ ได้
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา